ก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับในเรื่องของการสะกดก็อยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับได้พยายามนะครับทำเสียงทำสำเนียงเอาไว้นะครับว่าเราจะต้องออกเสียงแบบนี้สำเนียงแบบนี้นะครับในการออกเสียงเนี่ยเพื่อต้องการให้เรานั้นรักษาไว้ซึ่งการออกเสียงของตัวอักษรให้เป็นสำเนียงอัลกุรอานให้ได้นะครับให้เป็นสำเนียงอัลกุรอานให้ได้นะครับก็อยากจะแนะนำพี่น้องนะครับในตรงนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับเรามาดูคำแรกกันก่อนเลยนะครับวันนี้ <coughs> ผมบอกแล้วนะครับพี่น้องเมื่อเราเจอนูนสุกูลเนี่ยนะครับนูนสุกูลก็คือนูนตายเนี่ยนี่เห็นพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ยนูนที่มันมีเครื่องหมายกลมๆเนี่ยทีนี้หลังจากมันเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับหลังจากมันเนี่ยมันจะต้องเกิดการอ่านขึ้นมาอย่างแน่นอนการอ่านที่เกิดจากตรงไหนเกิดจากไอ้นูนสุกูลมันไปนำหน้าตัวหลังเนี่ยตัวหลังตรงนี้คือตัวกอฟกอฟนั้นอยู่ในอิคฟะนะครับอิคฟะอ่านซุ่มซ่อนหน่วงเสียงสองเราสะกดเวลาสะกดเราสะกดว่ามีมนูนนะครับแต่เวลาเราอ่านให้เป็นอิคฟะเลยแต่ถ้าพี่น้องบอกว่ามันสับสนพี่น้องก็อ่านมีมนูนมินก็ได้สะกดนะครับตอนสะกดแต่เวลาเราอ่านปุ๊บต้องอ่านให้เป็นอิคฟะอิคฟะก็คืออะไรซ่อนตัวนูนจ่อตัวกอฟซ่อนตัวนูนจ่อตัวกอฟมันคล้ายๆกับงอแต่มันไม่ใช่งอ มันไม่อ่านว่ามิงตรงๆถ้ามิงตรงๆมันคืององูมันต้อง งูมิวมิวกอบเนี่ยมิว กอบอิคฟะพยายามฝึกนะครับพี่น้องแต่เบื้องต้นเรายังออกไม่ได้เราก็เอาให้มันคล้ายกับงองูไว้ก่อนแต่ให้เราจำว่าจริงๆแล้วภาคปฏิบัตินั้นมันไม่ใช่งอนะครับนะอ้าว มีมเรียกชื่อเต็มๆนะครับให้เป็นสำเนียงอัลกุรอานมีมนูนมิวมิว ต่อไปตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับกอฟบะตัวบาอยู่ที่ริมฝีปากปิดปากให้สนิทก่อนออกเสียงบนบามีสุกูลบาเป็นอักษรเสียงสะท้อนนะครับเขาเรียกว่ากอลกอละบนบามีสุกูลตรงนี้ตายมาแต่เดิมเขาเรียกว่ากอลกอละสู้รอสะท้อนเบากอฟบะกอบ กอบสะท้อนเบานะครับไม่ใช่กอบบะไม่เอา กอบเนี่ยคล้ายๆแต่จะไปอ่านกอบเบก็ไม่ได้ ลามลี นะครับลามอ่านสั้นๆฮาใหญ่ลงไปที่ลำคอส่วนลึกฮาอาลีฟฮา เราจะไปอ่านว่าฮาไม่ได้นะครับต้องฮา นะครับฮาอาลีฟฮา นะครับฮาใหญ่นะครับออกลักษณะแบบนั้น มิวเราสะกดแล้วเมื่อกี้เราอ่านสำเนียงให้เป็นตำนองให้เป็นตำนองมิวกอบลิฮา มิวกอบลิฮา มิวกอบลิฮาต่อไปตัววาอยู่ที่ริมฝีปากยื่นปากไปด้านหน้าก่อนออกเสียงวาววะ ยาคอตัวคอนะครับอยู่ที่ลำคอส่วนบนนะครับพ่นลม ยาคอยาค ตัวเชนพ่นลมกระจายลมเชนวาวเชาบนวาวมีสุกูลก่อนหน้าวาวเป็นฟัตฮะพี่น้องจำไม่ดีนะครับอย่าลืมนะก่อนหน้าวาวเป็นฟัตฮะนะครับบนวาวมีสุกูลนะครับไม่ใช่ดอมมานะตรงนี้นะฟัตฮะนะตรงนี้เขาเรียกว่าลีนนะครับการอ่านแบบนุ่มนวลเชาไม่ต้องเชานะครับเชนวาวเชา นูนนะนาสั้นอ่านครับพร้อมๆกัน วะยัคชาวนะ วะยัคชาวนะ วะยัคชาวนะต่อไป ลามอลิฟลานี่เราเรียกชื่อเต็มๆยานะครับยาเราเรียกชื่อเห็นไหมยามีมยำนะครับเราจะไม่อ่านว่ายำยำไม่เอายะแล้วก็ยำยำก็ไม่เอายามีมยำลามลีลีให้สั้นนะครับอย่าไปลีอย่าไปลิอย่าไปลี่ลามเราเรียกชื่อเต็มๆก่อนแล้วอ่านให้มันสั้นเพราะอะไรครับเพราะหลังจากกัสรอไม่มียาสุกูลลามลี กาฟวาวคูบนวามีสุกูลก่อนหน้าวาเป็นดอมมะเขาเรียกว่ามัดอัสลีหรือว่ามัดตอบีอีอ่านยาวสองฮารอกะนะครับครูจำเอาไว้นะครับหางของดอมมะกะอานั่นก็คือวาวสุกูลนะครับจำเอาไว้พี่น้องเห็นไหมครับคำนี้นะครับหน้าคำนี้ดอมมะนำหน้าตัววาวคำนี้ฟัตอะห์นำหน้าตัววาวเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องอย่าสับสนตรงนี้นะครับนะ บางครั้งเราอาจจะสับสนได้นะครับตรงนี้นะครับนะเราอาจจะสับสนได้ในเรื่องของตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะเราพยายามแยกให้ได้นะครับของหนึ่งสนามครับผมนะกาฟวาวกู นูนนะอ่านนะอ่านให้สั้นนะครับเอาต่อไปอ่านพร้อมๆกันเป็นท่วงทำนองนะครับ ลายัมลิกูนะและเราไม่ต้องไปหน่วงเสียงไม่ต้องลายัมไม่ต้องนะครับลายัมลิกูนะ ลายัมลิกูนะโอเคต่อไปครับ ฮัมซะอะนะครับไม่อาไม่อาไม่อะนะครับฮัมซะอะฟ้าตัวฟ้าอยู่ที่ริมฝีปากนะครับให้ปลายฟันบนกับริมฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆนะครับ ฟ้าฟ้านะครับพี่น้องท่านใดยังไม่ปิดไมค์นะครับขอมานะครับปิดไมค์ด้วยนะครับนะมันจะเข้ามาในการอัดเสียงนะครับผมอัดคลิปไว้อยู่นะครับเนี่ย มีมนะครับทีนี้มีมไม่ไปสะกดกับตัวยาเลยเพราะอะไรครับ เพราะตรงนี้นะครับนะนูนตายนะครับนะมาชาชานะครับขอมาอัพนะครับปิดไมค์ก่อนนะครับนะปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวมันเข้ามาในคลิปนะครับนะพอดีอัดคลิปไว้อยู่ให้พี่น้องได้ดูย้อนหลังนะครับ นะครับนะขอมาอัพนะครับมาอ้าว มีมตรงนี้มันไปสะกดกับตัวยาเลยนะครับผมบอกแล้วนะครับเวลามันเจอมันมีนูนตายและตัวหลังจากมันเนี่ย เป็นอักษรอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดการอ่านตรงนี้ มันเป็นกฎของอิดกอมมะอัลกุนะเขาว่ายังไงนูนตายหรือตันวีนเจอกับอิดกอมมะอัลกุนะอ่านให้เข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่อักษรยาวาวมีมนูนนะครับ มีมยาไม ยาอีนยายาอีนยานะครับอย่าญะญะนี่ไม่เอานะครับหรือว่าจะก็ไม่เอายานี่ลงมาที่ลำคอส่วนกลางนะครับยานะ ลามละ มีมู นะครับนะมีมูอ่านครับ อัฟมัยยะละมุ อัฟมัยยะละมุหน่วงเสียงด้วย อัฟมัยยะละมุ ฮัมซะอี ลามลาอาลิฟเล็กตรงนี้พี่น้องฟังให้ดีนะครับนะตรงนี้ มันอยู่ในรูปของยะนี่เขาเรียกว่าอาลิฟในรูปของยะนะครับอาลิฟในรูปของยะนะครับมันไม่ใช่ลามยะนะครับเนี่ย นี่คืออาลิฟในรูปของยะนะครับจำให้ดีนะครับพี่น้องนะ ลามลา นะครับยาวสอง รอบารอบรอไปสะกดกับตัวบะนะครับนะ ขอมาอัพนะครับท่านใดเปิดไมค์อยู่นะครับมะชาชานะครับปิดไมค์ก่อนนะครับนะคือตอนนี้มัน ขอมาอัพนะครับท่านใดนะครับนะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ อ้าว รอบารอบ บาบี กาฟกะ ยาวาวยาวบนวาวมีสุกูลก่อนหน้าวาวเป็นฟัตฮะห์นะครับ อ่านแบบนุ่มนวลโยงเสียงไม่กระชากเสียง มีม ฮัมซะอี ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมกำกับไว้ให้เลยนะครับตรงนี้เราจะอ่านว่าอย่างไรพี่น้องดูนะครับตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะครับเดิมๆของมันนะครับเนี่ยใครมาทันตอนที่ผมอธิบายเนี่ยจะได้เรียนรู้ตรงนี้เลยนะครับถ้าใครมาไม่ทันก็ถือว่า พี่น้องก็จะต้องลำบากนะครับนะพี่น้องฟังให้ดีนะครับแล้วพี่น้องไปดูย้อนหลังตามคลิปเลยนะครับผมอธิบายผมคิดว่าน่าจะชัดเจนนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอ้าว นะครับตรงนี้นะครับเดิมๆของตันวีนมันก็คือนูนตาย นะครับเดิมๆของสระสองตรงนี้มันก็คือซานนูนนะครับซานนูนเนี่ยนะครับซานนูนพี่น้องเห็นไหมเนี่ยครับซานนูนซิน นี่เห็นไหม เขา นะครับเขาตัดนูนตายตรงนี้ออกแล้วใส่กัสรอไปอีกหนึ่งตัวนะครับกลายเป็นซิน ทีนี้เนี่ยเวลามันมาแบบนี้นะครับเวลามันมาในลักษณะแบบตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเราจะไปอ่านว่าอีซิลไม่ได้นะครับเราจะต้องเอานูนตายที่มันอยู่ในสระสองตรงนี้กลับมา เอานูนตายกลับมา นะครับนูนตายกลับมา แล้วที่นูนตายตรงนี้ต้องเป็นกัสรอนะอ่านว่าอะไรครับ มาอีซีนิลมาอีซีนิลพี่น้องไปดูในหนังสือแบบเก่าได้แบบเก่าเนี่ยเขาจะเขียนมามาอีซีนิลนะครับเขาจะไม่เขียนว่าเขาจะไม่เขียนในลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านใดก็แล้วแต่ที่อ่านอัลกุรอานในลักษณะอัลกุรอานุลกะรีมหรือว่า อัลกุรอาน อุสมานีเนี่ยเขาจะไม่ใส่นุนกำกับมานะครับเขาจะไม่ใส่นุนกำกับมาเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าหากว่าเป็นดอมมาไตคือสระดอมมาสองตัวอยู่ด้านบนเนี่ย ถ้ามาลักษณะแบบนี้เราก็ต้องอ่านแบบนี้เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับนะสมมุติว่าอันนี้สมมุตินะครับ เยามาอีแล้วก็ตรงนี้มันซุนเราก็อ่านว่าเยามาอีซุนิลนะครับ ถ้าหากว่าเป็นฟัตฮะไตเราก็อ่านเป็นเยามาอีซานิลนะครับนะตรงนี้ต้องจำให้ดีนะครับอ้าว เราก็สะกดไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเขียนนูนเล็กๆกำกับเอาไว้ให้นะครับเพื่อจะไม่ให้สับสนตรงนี้นะครับนะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ อ้าวต่อไปนะครับ มีมฮัมซาอี ซานซีเราอ่านซานซีไปเลยนะครับนูลามนิลเราสะกดนะ มีมซีนมุส ตาตะ กอฟรอกอรอรุอ่านครับ อิลาร็อบบิกะยะมะอิซินิลมุสตะกร อิลาร็อบบิกะยะมะอิซินิลมุสตะกรนะครับอีกครั้งครับพี่น้องฟังให้ดีนะครับคำนี้ฟังให้ดีนะครับนะ อิลาร็อบ บิกะยะมะอิซินิลมุสตะกรเอาอ่านพร้อมๆกันครับ มินกับลิฮา มิน กับลิฮาวะยัคชาวนะ วะยัคชาวนะ ลายัมลิกูนะ ลายัมลิกูนะ أفمن يعلم أفمن يعلم إلى ربك يومئذ المستقر إلى ربك يومئذ المستقر พี่น้องอ่านพร้อมๆผมอีกครั้งหนึ่งนะครับคำนี้นะ إلى ربك يومئذ المستقر صدق الله العظيم.